สวัสดีจ้า กับพี่อังคนบ้านป่านะจ๊ะ นี่จ้า กุหลาบ กุหลาบที่ชำชำกันไว้นะจ๊ะ นี่มีหลายสีเลยจ้า นี่สีโอรสอ่อนๆนะจ๊ะ สีกลีบบัว สีแดงบานเย็น กุหลาบเนี่ยจริงๆ เอ่อ มันปลูกง่ายนะ ปักชำก็ติดแล้วนะจ๊ะ นี่จ้ะ ขอให้ดินไม่มีเชื้อราแค่นั้นเอง ถ้ามันติดแล้วมันทนนะจ๊ะ อันนี้กำมะหยี่นะจ๊ะ ที่พี่อังเคยทำคลิปนะ นี่จ้ะ วันนี้พามาชมเฉยๆ ในอ่างนั้นก็จะเป็นบัวกาญจนานะจ๊ะ ที่พี่อังเคยทำคลิปไว้ ถ้าเอาหอยออกก็โอเคละ มันจะบานเต็มอ่างเลยจ้ะ ยังไม่ได้เอาหอยออก <laughs> ยังไม่มีเวลา นี่จ้า อย่าลืมหามาปลูกกันนะจ๊ะ กุหลาบสีสดๆ ทำให้ชีวิตเราสดใสนะจ๊ะ ทำชาได้ด้วยนะ เก็บไปทำชานะจ๊ะ เขาฮิตกันมากเลยค่ะ เพราะว่านอนไม่หลับนี่นะจ๊ะ กินชาดอกมะลิหรือว่าชาดอกกุหลาบ ทำให้เลือดไหลเวียนดี ก็เลยทำให้เรานอนหลับสนิทนะจ๊ะ ถ้าเป็นดอกแบบนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะต้องตัดออกนะ ไม่งั้นจะเป็นเชื้อรานะคะ อย่างนี้ต้องตัดออกนะคะ สีส้ม ให้มีหลากหลายเนาะ ดูแล้วมันก็จะสดชื่น เดี๋ยวก็จะเอาลงดินเหมือนกันค่ะ ให้มันแข็งแรงจริงๆก่อน <laughs> เพราะที่บ้านเป็นดินทราย นี่จ้ะ เอามาให้รู้จักดอกกุหลาบที่ปลูกๆกันนะจ๊ะ สวัสดีจ้า